แม่ขอโทษจริงๆนะจ๊ะลูก แต่แบบนี้ดีที่สุดแล้ว ใครคะ อ้าว ตัวเล็กแค่นี้เอง ไม่ต้องกลัวนะ ฉันจะดูแลหนูเอง นั่นเป็นวันที่พ่อแม่ทิ้งฉันที่บ้านเด็กกำพร้า ไง ฉันวิเวียน และฉันอายุ 14 กำไลที่มีลายแปลกๆสลักเอาไว้อันนี้ อยู่ในตะกร้าพร้อมฉัน พ่อแม่ทิ้งโน้ตพร้อมคำอธิบายเอาไว้ด้วย พวกท่านเป็นอาชญากรและกำลังจะต้องหลบหนี อยู่กับพวกท่านจะอันตรายเกินไปสำหรับเด็ก แม่กับพ่ออยากจะให้ฉันมีชีวิตที่ดีกว่า พวกท่านก็เลยทิ้งฉันไว้ที่บ้านเด็กกำพร้า หวังว่าคนดีๆจะมาอุปการะฉัน ไม่ว่ายังไงเราจะอยู่กับลูกเสมอ อ่านโน้ตอีกแล้วเหรอจ้าวิเวียน ค่ะมันซึ้งมากเลย ครูแปลกใจที่หนูอ่านแล้วไม่เคยร้องไห้เลยนะ นั่นจริงค่ะ ฉันไม่เคยร้องไห้ เด็กคนอื่นๆก็เลยเรียกฉันว่าหุ่นยนต์ไร้หัวใจ แต่ความจริงคือฉันก็แสดงอารมณ์นะ แค่มีวิธีการของตัวเอง ฉันจะวาดรูปในห้องใต้หลังคาตอนฉัน8 ขวบ ฉันก็โดนอุปการะโดยคุณและคุณนายจอห์นสัน พวกเขาเป็นทนายความไร้อารมณ์ เด็กแบบฉันก็เลยเหมาะกับพวกเขามากๆ จากภายนอกพวกเราดูเหมือนหุ้นส่วนกันมากกว่าครอบครัว รวมๆแล้วฉันมีชีวิตที่ดี พ่อแม่บุญธรรมของฉันเข้มงวด แต่อย่างน้อยฉันก็มีบ้าน วันหนึ่งเราเดินห้าง ฉันมองหน้าต่างร้านครุ่นคิดอะไรอยู่ แล้วก็เดินรั้งท้าย จู่ๆก็มีคนใส่ชุดสไปเดอร์แมนปรากฏตัวต่อหน้าฉัน เฉพาะวันนี้ร้านของเราแจกไอศกรีมให้เด็กดีทุกคนเลยนะ ว้าว หนูชอบรสสตรอเบอรี่ นั่นพ่อแม่หนูเหรอ ค่ะ นั่นพ่อแม่บุญธรรมค่ะ อยู่ด้วยแล้วมีความสุขไหม ก็ใช่แล้วค่ะ งั้นรีบตามไปเร็ว ฉันหันไปโบกมือให้สไปเดอร์แมนแต่เขาก็ไม่อยู่แล้ว แน่นอนฉันอยากจะเป็นศิลปินอาชีพ แต่ปรากฏว่าพ่อแม่บุญธรรมฉันวางแผนอื่นเอาไว้ให้แล้ว วิเวียน งานสายสร้างสรรค์มันทำเงินได้ไม่ดีนะ ขนาดวินเซนต์แวนโกะยังตายอดตายอยากเลย แต่รูปวาดของเขาดังไปทั่วโลกเลยนะคะ ลูกจะต้องเดินตามรอยพวกเราและเป็นทนาย ฉันพยายามทำตามกฎของพวกเขาอยู่สักพัก แต่ว่าพอฉันไม่ได้วาดรูป ฉันก็แสดงความรู้สึกอย่างที่เคยทำไม่ได้ ยกตัวอย่าง ครั้งหนึ่งฉันเจอลูกแมวจรจัดและพามันกลับบ้าน นี่บ้านฉันเป็นฟาร์มหมัดเหรอ เอามันออกไปเลยนะ ฟาร์มหมัดเหรอ สัตว์จรโสโครกจะไม่ได้อยู่ในบ้านนี้ พวกเขาเอาลูกแมวไป ฉันไม่รู้ว่าพวกเขาทำอะไร ในใจฉันเดือดมาก แต่ข้างนอกฉันดูสงบและเยือกเย็นเหมือนปกติ วันหนึ่งฉันเขียนเรียงความดีๆที่โรงเรียน แต่พอจะเขียนชื่อส่ง ฉันก็โดนคิดทำเสียสมาธิ เพื่อนร่วมชั้นงี่เง่าอวดดีแต่ว่าเป็นที่นิยมมาก ดูสิ มีอุกกาบาตตกลงมา ไหนไม่จริง ฉันหลงเชื่อลูกไม้ของเขา แล้วก็มองนอกหน้าต่าง พร้อมกันนั้นคิดก็สลับเรียงความของเรา กว่าฉันจะรู้ตัวก็สายเกินไปแล้ว วิเวียนเรียงความของหนูแย่ที่สุดในห้องเลยนะ ทำไมเขียนว่าครูดูเหมือนคังคกล่ะ ว้าวหยาบคายนะวิเวียน หรือให้เรียกยายน้ำแข็งใสดีล่ะ <laughs> เขาพูดแบบนั้นเพราะแม้ใจฉันจะโกรธจากความไม่แฟร์ฉันก็ยังดูเยือกเย็นเหมือนเจ้าหญิงน้ำแข็ง ครูโกรธมาก และกักตัวฉัน ฉันก็เลยต้องอยู่หลังเลิกเรียน ขอบใจเรื่องเรียงความเนอะยายน้ำแข็งใสโดนกักตัวให้สนุกล่ะ นั่นเป็นฟางเส้นสุดท้ายด้วยความโมโหฉันถล่มห้องเรียนยับหลังฉันเย็นลงก็มองไปรอบๆและรู้สึกได้แต่ความเศร้าถ้าฉันไม่หาทางระบายอารมณ์สักวันหนึ่งฉันอาจจะงานเข้าหนักเลยก็ได้ ฉันหยิบชอล์กแล้วก็วาดรูปบนกระดานฉันรู้สึกดีขึ้นในทุกเส้นที่วาดลงไปในที่สุดฉันก็ผ่อนคลายแล้วก็เริ่มเก็บกวาดห้องเรียนฉันต้องวาดรูปเพื่อไม่ให้ระเบิดอารมณ์แบบนี้อีกแต่พ่อแม่จะรู้ไม่ได้ระหว่างกลับบ้านฉันเห็นครอบครัวย้ายเข้ามาในบ้านข้างๆคุณและคุณนายสมิธและลูกสาวอายุ16ชื่อแซนดราพวกเขาดูเป็นคนดีแต่พ่อแม่บุญธรรมฉันโกรธเพราะว่าเพื่อนบ้านเราเริ่มปรับปรุงบ้านทันทีและมันเสียงดังมากเลย ฉันจะแจ้งความนะ การซ่อมแซมช่วงกลางวันไม่ผิดกฎหมายนะครับหลายปีผ่านไปฉันอายุ14พ่อแม่ฉันยังทะเลาะกับบ้านสมิธทุกโอกาสที่ทำได้อยู่เลยยกตัวอย่างพ่อแม่ฉันโกรธเพื่อนบ้านเราที่จัดปาร์ตี้อย่างสนุกสนานในสวนหลังบ้านตัวเองช่วยหยุดหัวเราะเสียงดังได้ไหมขอโทษนะคะแค่แซนดราลูกสาวเรากลับจากวิทยาลัยมาเยี่ยมค่ะดูถ้าบางอย่างจะไม่มีวันเปลี่ยนฉันยังแอบวาดรูปอยู่และซ่อนภาพไว้ในห้องใต้หลังคาแล้วก็เพื่อนร่วมชั้นก็ยังไม่ชอบฉันอยู่คิดยังเรียกฉันน้ำแข็งใสและในที่สุดฉันก็ย้อมผมสีฟ้าและเอาไปอวดเพื่อนร่วมชั้นไหนฉันดูเหมือนเจ้าหญิงน้ำแข็งแล้วใช่ไหม แน่นอนว่าพ่อแม่ไม่เห็นด้วยกับสไตล์ใหม่ของฉันแล้วก็บ่นอยู่นานเลยแต่ว่าก็มีเรื่องดีๆเกิดขึ้นเหมือนกันช่วงนี้ฉันโชคดีบ่อยมากเลยยกตัวอย่างวันหนึ่งฉันจ้องมือถืออยู่ระหว่างเดินไปตามถนนและไม่เห็นท่อที่เปิดเอาไว้อยู่แต่ว่าตอนนั้นก็มีคนมาเตือนภัยให้ฉัน วิเวียนระวังจ้ะ ฉันอยากจะขอบคุณคนที่ช่วยเตือนแต่ตรงนั้นมีคนอยู่เยอะเกินไป ทำแบบนั้นทำไมอ่ะฉันอยากจะเห็นว่าสาวน้ำแข็งจะละลายน้ำไหมอ่ะ <laughs> เพื่อนนายถ่ายเอาไว้ปะวันถัดมาฉันก็ไปเจอวิดีโอที่คิดเทน้ำใส่ตัวเองแล้วขอโทษฉันลงโซเชียลตอนฉันไปโรงเรียนฉันถามคิดว่าเขาทำทำไมไม่สำคัญหรอกเอาจริงๆนะฉันแกล้งเธอก็เพราะว่าฉันชอบเธอแบบนี้ไม่ตลกเลยนะเขาดูกลัวแล้วก็ปิดบังอะไรอยู่แน่ๆหรือบางทีก็แค่มุกแกล้งงี่เง่าของเขาอีกอันไม่นานก็ถึงวันวาเลนไทน์ฉันไม่ได้อะไรจากใครแต่ตอนฉันเดินออกจากโรงเรียนก็มีคนส่งของรอฉันอยู่พร้อมกับลูกโป่งช่อโตว้าวใครส่งมาคะไม่รู้ครับพวกเขาขอให้ผมส่งให้เด็กสาวผมฟ้าและดวงใจบริสุทธิ์เหมือนน้ำแข็ง จากคิดเหรอทันใดนั้นเองฉันก็ไปถามเขาเฮ้อฉันไม่เสียเงินให้เธอสักแดงหรอกยายเพี้ยนเลยฉันไม่แปลกใจเลยจริงๆวิเวียนเดี๋ยวก่อนฉันอยากจะส่งอันนี้ให้เธอวันวาเลนไทน์อ่ะแต่ว่าฉันไม่กล้าพอฉันขอโทษที่ทำไม่ดีกับเธอต่อหน้าเพื่อนๆนะช่วยเข้าใจทีฉันเจ๋งที่สุดในโรงเรียนอ่ะฉันก็เลยมีชื่อเสียงต้องรักษาไงคิดเนี่ยมันขี้ขลาดอยู่ห่างๆฉันเลยนะ ช่วงนี้ชีวิตฉันก็เป็นแบบนั้นแหละในเย็นนั้นฉันนั่งอยู่ในสวนหลังบ้านแล้วก็ค้นเว็บที่เปิดคอร์สสอนวาดรูปดูฉันรู้ว่าตัวเองคงไม่ได้เรียนแน่เพราะว่าพ่อแม่แต่แล้ว โอ๊ย ขอโทษนะจ๊ะวิเวียน ไม่เป็นไรจ้ะ ฉันมองแซนดราเล่นจานร่อนกับครอบครัวแบบอิจฉาหน่อยๆ พ่อแม่กับฉันไม่เคยทำอะไรแบบนี้กันเลย ฉันกำลังจะหยิบมือถือ แต่แม่ก็ชิงหยิบไปก่อน เธอคงเห็นแถบที่ฉันเปิดเอาไว้แน่ แต่ทำไมไม่รู้ แม่ถึงไม่พูดอะไรเลย คิดซิว่าฉันแปลกใจขนาดไหนตอนมีคนโทรมา ในวันรุ่งขึ้น บอกว่าฉันได้เข้าเรียนคอร์สวาดรูป ฉันไปขอบคุณพ่อแม่สำหรับของขวัญ หา เราไม่ได้ซื้อคอร์สอะไรให้นะ ลูกห้ามวาดรูปจำได้ไหม จะว่าไปเราเจอรูปของลูกที่ห้องใต้หลังคา แล้วก็เผาทิ้งในเตาผิงแล้ว ฉันผวามาก รีบไปเช็คที่ซ่อนแล้วก็รู้ว่าพวกเขาพูดจริง ฉันเดือดมากแล้วก็ฟิวส์ขาดเหมือนกับตอนเด็กๆเลย ถ้าฉันแสดงอารมณ์ด้วยการวาดรูปไม่ได้ ก็ทำลายแทนแล้วกัน ฉันหยิบกระป๋องสีจากโรงรถวิ่งไปในซอยหนึ่งแล้วก็ปลดปล่อยความโกรธออกมาบนกำแพงแถวนั้น วิเวียน สวัสดีค่ะคุณนายบราวน์ทำอะไรกันจ๊ะ ทำกำแพงตาดำๆเละค่ะ อย่าพูดแบบนั้นสิ นี่งานชิ้นเอกเลยนะ จริงเหรอคะ ฉันมองกำแพงดูอีกทีแล้วก็รู้ตัวว่าแม้จะโกรธอยู่ ฉันก็สร้างสิ่งสวยงามขึ้นได้ จากนั้นฉันก็เล่าให้อดีตครูฟังว่าพ่อแม่บุญธรรมห้ามฉันวาดรูป พวกเขาไม่เข้าใจว่านี่ชีวิตหนูถ้างั้นก็อย่าฟังแล้วก็ทำตามหัวใจสิจ๊ะ คำแนะนำของครูบาวบันดาลใจให้ฉันเลือกชีวิตด้วยตัวเอง ฉันไม่รู้ว่าใครจ่ายค่าคอร์สให้ แต่ฉันรู้ว่าพลาดโอกาสนี้ไปไม่ได้ คลาสวาดรูปทำให้ฉันแสดงออกว่าที่ครอบครัวขาดความเข้าใจในตัวฉันแบบนี้มันเจ็บขนาดไหน วิเวียนนี่มันปรากฏการณ์ของแท้เลย เปี่ยมด้วย passion และอารมณ์ ให้ครูส่งรูปไปนิทรรศการของนักเรียนศิลปะเก่งๆได้ไหม ครูคะ เป็นเกียรติมากเลยค่ะ แน่นอนว่าพ่อแม่ด่าฉันยับเพราะว่าไม่ยอมเชื่อฟังพวกเขา เลิกเหลวไหลสักที ศิลปินทุกคนมันก็ขี้แพ้น่าสมเพชกันหมดแหละ และลูกก็ไม่ได้มีพรสวรรค์เลยด้วย ฉันอยากจะอุดหูแต่แล้วก็ได้รับสายจากครูสอนศิลปะ วิเวียนครูมีข่าวเหลือเชื่อมาบอกนะ มีผู้เชี่ยวชาญด้านศิลปะไม่ประสงค์ออกนามซื้อรูปของเธอไป1 ล้านเหรียญในงานประมูลออนไลน์ ฮะ หนูฝันอยู่เหรอ ฉันรู้สึกเหมือนตัวเองเพิ่งเป็นเศรษฐีเลย เดี๋ยวมันเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นจริงๆนี่นา เย้ กะเอาไว้อยู่แล้วว่าลูกมีพรสวรรค์มาก แน่นอนฉันรู้ว่าพ่อแม่บุญธรรมไม่ได้พูดจากใจ ไม่นานช่องทีวีท้องถิ่นก็สัมภาษณ์ศิลปินคนเก่งอายุน้อย ฉันเอง2-3 วันต่อมาก็มีคู่รักแปลกๆมาเคาะประตูบ้านเรา สวัสดีจ้ะหนู ฉันคือคุณนายแบล็กและนี่สามีฉัน พวกเราเพิ่งย้ายมา และอยากทำความรู้จักเพื่อนบ้านน่ะ พวกเขาดูเหมือนอันธพาลและจ้องฉันแปลกๆ รอยสักพวกเขาดูคุ้นตาอย่างประหลาด ฉันไม่อยากคุยกับพวกเขา หนูอยู่บ้านคนเดียวค่ะ ไว้กลับมาใหม่นะคะ โอ้ยจมูกฉัน หลังจากนั้นฉันก็เข้าคลาสวาดรูป แล้วถามครูว่าใครใจดีซื้อภาพฉันไปในราคาตั้งขนาดนั้น ขอโทษนะ แต่พวกเขาไม่ประสงค์ออกนามอะเรื่องนั้นครูช่วยอะไรไม่ได้ โอ้ยน่าเสียดายจัง หนูอยากรู้ว่าพวกเขาชอบภาพหนูตรงไหน ระหว่างกลับบ้านฉันก็ได้รับสายจากครูเก่า วิเวียนมีข่าวร้ายมาบอกจ้ะ มีคนบุกบ้านเด็กกำพร้าแล้วก็ขโมยเอกสารของหนู ครูสงสัยว่าพ่อแม่แท้ๆของหนูจะทำน่ะทำไมคิดแบบนั้นล่ะคะ พวกเขาเป็นคนร้ายนี่ใช่ไหมะฉันว่าพวกเขารู้ว่าหนูรวยแล้วและตัดสินใจมาตามหนูแล้วก็ครอบครัวใหม่ ระวังตัวด้วยนะ ได้ค่ะหนูสัญญา หลังจากวันนั้นฉันก็เห็นคุณและคุณนายแบล็กทุกที่เลย พวกเขาชอบอยู่แถวๆบ้านเราหรือเจอฉันใกล้ๆโรงเรียนบังเอิญแปลกๆนะแบบเนี้ย ทันทีที่ฉันได้เงินล้านเหรียญคู่รักน่าสงสัยก็โผล่มาจากไหนไม่รู้แล้วก็เริ่มตามฉันไปทั่วเลยถ้าพวกเขาเป็นพ่อแม่ของฉันล่ะต้องรู้ให้ได้ว่าพวกเขาเป็นใครก่อนจะสายเกินไปไม่รู้ว่าพวกนั้นจะทำอะไรบ้าง วิเวียนไงนายเรียกฉันด้วยชื่อแค่ตอนที่เพื่อนนายไม่อยู่เหรอขี้ขลาดชะมัดเลยนะฉันไม่ขี้ขลาดนะแล้วฉันชอบเธอจริงๆด้วยไม่ขี้ขลาดเหรอ พิสูจน์สิ ฉันขอให้เขาช่วยฉันบุกเข้าไปในบ้านแบล็กฉันต้องแปลกใจที่คิดตกลงง่ายๆเงียบๆสิฉันมีของต้องหานะฉันเงียบเหมือนนินจาเลยล่ะ ฉันโอเค งี่เง่าจริงๆเลยฉันตัวแข็งเลยตอนเห็นรูปของฉันแปะอยู่บนผนัง ว้าวทำไมพวกโรคจิตนี้ถึงสต็อกเธอล่ะพวกเขาอาจจะเป็นพ่อแม่แท้ๆของฉันน่ะ จู่ๆฉันก็รู้ว่าทำไมรอยสักของคุณและคุณนายแบล็กถึงดูคุ้นๆมันดูเหมือนที่สลักบนล็อกเก็ตกำไลฉันเลยอ่ะ จากนั้นประตูก็เปิดพัวออกมาและฉันต้องแปลกใจที่เป็นบ้านสมิธหนูกำลังมีภัยรีบตามเรามาเลยจ้ะ โดยไม่อธิบายอะไรพวกเขาจับแขนฉันกับคิดแล้วก็ลากไปบ้านพวกเขานั่นเธอตามมันไปอันธพาลพวกนั้นไล่ตามเราเมื่อเราถึงบ้านสมิธเราก็ซ่อนในห้องใต้ดินพวกเขามีหลุมหลบภัยในนี้เหมือนเราเดินเข้ามาในปราสาทหรูเลยล่ะค่ะคุณสมิธเรียกตำรวจทำไมไม่รู้คิดถึงมองแซนดราแบบสงสัยเดี๋ยวก่อนนะนี่เธอเป็นคนที่ขู่ฉันหลังฉันเอาน้ำสาดวิเวียนนี่ แล้วนี่ภาพฉันนึกว่านักสะสมปริศนาซื้อไปซะอีกนะพวกคุณเป็นใครกันเนี่ยวิเวียนเราเป็นครอบครัวหนูจ้ะฮะไม่โกหกแน่เหมือนบนกำไลหนูเลยอะทุกคนในแก๊งมาเฟียของเรามีรอยสักแบบนี้เราเป็นตัวเป้งในวงการอาชญากรแม้ว่าเราจะเป็นอภิมหาเศรษฐีเราก็เลือกออกจากแก๊งหลังหนูเกิดวิเวียนเราให้การเรื่องหัวหน้ากับแก๊ง FBI และเพื่อการตอบแทนทางรัฐบาลให้เราอยู่ในโครงการคุ้มครองพยานแต่เรารู้ว่าอดีตของเพื่อนร่วมแก๊งต้องล่าเราเพื่อแก้แค้นแน่แซนดราโตเกินกว่าจะยกให้คนอื่นแต่เราอยากมอบโอกาสใช้ชีวิตปกติโดยไม่มีอันตรายรอทุกหัวมุมให้กับหนูนะวิเวียนเราก็เลยทิ้งหนูไว้ที่บ้านเด็กกำพร้าน่ะแต่เราอยู่ข้างๆเสมอตามสัญญาเราย้ายมาอยู่บ้านข้างๆด้วยไงถ้าเป็นความจริงแล้วทำไมไม่บอกหนูล่ะเราไม่อยากให้ลูกเจ็บอ่ะอีกอย่างเราคิดว่าลูกมีความสุขกับพ่อแม่บุญธรรมพอถามหนูแล้วจำได้ไหมจำได้วันนั้นคุณสวมชุดสไปเดอร์แมนมานี่ เราต้องคอยดูแลเธอเต็มที่นะน้องเราไม่ให้พวกบูลลี่มารังแกส่งของขวัญวันวาเลนไทน์ให้แล้วก็จ่ายคอร์สวาดรูปด้วยเนี่ย เราซื้อรูปของหนูด้วยนะมันเหลือเชื่อมากจ้ะลูกหนูเก่งมากเลยจ้ะ ทันใดนั้นเองมาเฟียอารมณ์ร้อนก็เริ่มทุบประตูหลุมหลบภัยออกมาไอ้พวกนกสองหัวแกหนีไม่พ้นแล้วสมาชิกแก๊งของพวกคุณเหรอใช่แล้วพอพวกเขารู้เรื่องลูกก็หาเราเจอได้ง่ายๆเรารู้ว่าสักวันพวกเขาต้องมาหาเราแน่เราก็เลยสร้างหลุมหลบภัยขึ้นเราจบเฮแน่แล้วใจฉันเต้นแรงแต่นาทีต่อมาเราก็ได้ยินเสียงไซเรนตำรวจหลังพวกนั้นโดนจับเราก็หายใจทั่วท้องและออกจากหลุมหลบภัยสุดยอดการผจญภัยเลยเจ๋งกว่าในหนังอีกนะเนี่ยตอนนี้พวกคนร้ายก็ติดคุกแล้วเราอยู่ด้วยกันได้ไหม ลูกจ๊ะ พวกแบล็กก็เป็นแค่เบี้ย แก๊งของเราต้องส่งคนอื่นมาไล่ล่าเราแน่ อยู่ด้วยจะมีแต่อันตรายนะ คุณเป็นครอบครัวหนูนะ ถ้าเราอยู่ด้วยกันหนูก็ไม่กลัวหรอก จริงของลูกนะ เราควรอยู่ด้วยกัน นั่นทำให้เราแข็งแกร่งขึ้น ฉันไม่ได้ร้องไห้นะแค่ฝุ่นมันเข้าตา พ่อแม่บุญธรรมยกฉันให้อย่างรวดเร็ว เมื่อพ่อแม่แท้ๆจ่ายเงินก้อนให้กับพวกเขา ไปเที่ยวให้สนุกนะจ๊ะ ดูยายน้ำแข็งใสไปแล้ว เธอชื่อวิเวียนและเธอดีมาก อย่าพูดถึงเธอไม่ดีเชียวนะ ฉันเชื่อแล้วว่านายไม่ได้ขี้ขลาด เงินของครอบครัวฉันช่วยพาเราหนีไปยังเกาะเขตร้อนอย่างมีความสุข ขอโทษค่ะ แต่เราต้องเก็บชื่อเกาะเป็นความลับ อริของเราจะได้หาไม่เจอ ฉันว่าเราไม่เป็นอะไรแน่ อ้าว งานนี้นรกแตกแน่นอนเลยค่ะ